เช้าวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะ มหาสมุทรแอตแลนติกนะ ทางทิศตะวันตกของทวีปแอฟริกานะ เราเหลือเวลาอีก 3 วันนะ 4 วันจะถึงที่ไนจีเรียนะ เช้าวันนี้เรามีภารกิจ ซ่อมพัดลมห้องเครื่องกันนะ คือมันมีอาการ เดินแล้วทริปเดินแล้วตัดนะ ช่างไฟน่าจะอ๋อนี่นะ สายช็อต โทษ คอนโทร จะซ่อม แล้วมันเดินไม่ได้มันต้องใช้พัดลมระบายอากาศนะในห้องเครื่องนะ ถ้าขาดเข้าไปตัวนี่ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาห้องเครื่องแล้วนะ ทั้ง supply อากาศเย็นๆเข้าลงห้องเครื่องนะแล้วก็ดูด exhaust valve exhaust gas exhaust air จากห้องเครื่องออกข้างนอกนะ มีปัญหามา2 วันแล้วเราเจอปัญหาแล้วสายมันช็อตนะ อาจจะหมดอายุการใช้งานหรือว่าอะไรเนี่ย นี่ดีเราไม่ได้ยกนะแค่เช็ค ระบบสายไฟก็เจอแล้วนะปัญหาตรงนี้ พี่นนท์ เปลี่ยนสายช่วงที่มันช็อตใหม่นะ ใบนี่ก็ต้อง balance ใหม่เวลาเข้าอู่นะ ก็จะยกไปทำที่ shop ที่อู่นะ ปรับระยะใบให้มันกินเนี่ยใบนี้สามารถที่จะปรับได้ปรับองศามันได้นะ ให้กินมากกินน้อย เนี่ยตั้ง วันที่ 16 ตุลาคมนะเนี่ย ชายฝั่ง ทวีปแอฟริกา มหาสมุทรแอตแลนติกอยู่นะฮะ ตำแหน่งเรือเราครับ ตอนนี้อยู่ นอก ชายฝั่งทวีปแอฟริกาครับมุ่งหน้าประเทศ ไนจีเรียนะ speed ตอนนี้ 11.7 นอตนะ ETA ที่ ลากอสวันที่ 20 เวลาตี 2นะครับ speed ค่อนข้างดีเลยล่ะ ทะเลเรียบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เมื่อลืนนี้เราจะติดลวดหนามนะครับ กับ ซ้ายขวาเนี่ยนะ ใช้ ลวดหนามหีบเพลงนะ Razor wire พร้อมกับ สายไฟแรงสูงนะ เอาไปช็อตโจร <laughs> วันนี้ เปลี่ยนแผนครับวันนี้ตอนแรกว่าจะ test cargo gap นะ พอดีมันมี swell นะ แล้วก็งานบน deck ก็ยังไม่เสร็จก็เลยต้องเลื่อนไปน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละนะ test gap เสร็จแล้วก็จะติดลวดหนามกันครับ ก่อนเข้าน่านน้ำ ไนจีเรียก็จะมีการ คุ้มกันนะเขาเรียก escort ใช่ไหม ช่วงนี้กำลังฮอตฮิตเลยฮะ โจร ไนจีเรียนะ <laughs> ระวางก็เปิดโบเป็นบางระวางนะโบอากาศนะ นี่ เมื่อวานนี้ก็ลองเปิดดูแล้ว โอเคนะ ไม่มีรั่วซึมอะไรนะ สต็อกน้ำมันไฮดรอลิกแล้วนะครับ รับที่ แคนาดามาครับ เป็นน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์68นะ สำหรับ cargo crane แล้วก็เบอร์32นะ สำหรับฝาระวางครับ เบอร์46บ้าง สำหรับกว้างนะ เป็น store chemical ของเรานะครับนะ chemical สำหรับ maintenance สำหรับทรีทเมนต์นะ ใช้ของ Navfleet เนี่ย มีพวกน้ำมันหล่อ กระป๋องเล็กๆก็มีนะมันเกียร์นะ จระบี ที่ port หน้าครับ ลากอสเราจะมีการ annual survey cargo crane กันนะ cargo gear กันนะฮะ เดี๋ยวก่อนจะถึงเราต้องมาซ่อม swivel กันนะ รู้สึกมันจะหมุนไม่ได้ครับเนี่ย bearing ตัวนี้นะ พวก hook พวกนี้มันต้องสวิงหมุนได้รอบตัวนะ แต่จะถอดให้ jacket นี่ออกก่อนนะ แล้วก็จะถอด ตัว swivel นี่ฮะ ให้มัน move ได้รอบนะ เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ตัวที่สองครับ เราทำไป3ตัวแล้ว แล้วหมุนแล้วขยับแล้ว ใช้ความร้อนด้วย น้ำยาแห่งความหวังด้วย แรงดีนะ หมุนเตียวเลยฮะเจอ น้ำยาแห่งความหวังเข้าไปนะ
เออพันให้มันได้รอบ
เช้าวันที่ 17นะวันศุกร์วันนี้นะ ชายฝั่งทวีปแอฟริกา ตะวันตกแล้วนะ เช้าวันนี้เรามีงานจะติดลวดหนามกันนะลวดหนามหีบเพลงเนี่ย ติดข้างกาบนี่แหละสองข้างเลย กัน โจรสลัดก็ น่าจะใช้เวลาครึ่งวันนะไม่นานนะ ก็จะใช้ ลวดมัดนะฮะที่ตาม handrail นี่นะลวดหนาม Razor wire หรือที่บ้านเราเรียก ตลับหีบเพลงไงลวดหนามหีบเพลงนะ <coughs> มาเป็นม้วนครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ พันด้วย เศษ วอลเปเปอร์หลายชั้นเลยเพื่อความปลอดภัยในการขนส่งเลยนะ คมมากครับคมมาก จึกเข้าไปนี่โดนแผลเป็นแผลเลยนี่ เราจะติด สองฝั่งเลยนะตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะ เนี่ยที่ติดกับกาบเรือเนี่ยนะ สมาชิกเราก็เริ่มติดตั้งแต่ <coughs> ภาคหัวมานะ ใช้เวลาน่าจะประมาณสัก ครึ่งวันก็น่าจะเสร็จไม่นานก็ไม่นาน ตอนแรกเราว่าออกแบบว่าจะใส่ลวด ไฟสายไฟแรงสูงด้วยนะ ก็คือ ว่าจะเสียเวลาว่าจะไม่ทันก็เลย ต้องเอาแค่ ลวดหนามเนี่ยไปก่อนนะ เพราะมันต้องเชื่อม เสายื่นออกข้างนอกอะนะถ้าติดสายไฟนะ แต่กัปตันเขาก็บอกว่าเอาแค่ ลวดหนามก็พอ ตามนั้นนนข้างหน้าเขาเริ่มติดกันแล้ว เริ่มติดมาแล้วนะ เราจะใส่เป็นสองลูปอะ <coughs> เอาชั้นแรกไปก่อนนะ จะหย่อนสักหน่อยแล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างบนนี่นะ กันคนเนี่ยนะ เห็นจะของกลัวแล้วนะ แต่ถ้าจะกันจริงๆก็คงไม่ได้แล้วนะทำไปเพื่อที่จะ เราแสดงศักยภาพเราไว้ก่อนนะ เราไม่ได้ปล่อยปละละเลย นี่เป็นมาตรการแรกๆของเรานะที่จะกัน โจรสลัดข้าง <coughs> ซ้ายนะ ที่ ผ้าพันเอาไว้ก่อนนะเราจะไล่ติดไปเลยให้ FC ที่ต้องการดูแฮนด์เรล <coughs> ที่เราเปลี่ยนไปนะประมาณสัก30 เมตรนะเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว โดนคลื่นซัด เฮอริเคน กลางแอตแลนติก วันนั้นนะ วันที่1ที่2ที่เราโดนนะ เรียบร้อยทาสีเรียบร้อย จะ อ่อนมากก็ไม่เป็นรูปเป็นทรงเลย
ทีเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมันจะมาตกท้องฟ้า
<laughs> สภาพไม่ค่อยดีแต่คมอยู่นะ ค่อนข้างจะติดง่ายอยู่แต่ว่าไม่เป็นรูปทรงนะ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่มืออาชีพนะ <laughs> นานๆจะได้ติดทีเนี่ยสมัยก่อนอยู่แถวอ่าวเอเดนนี่วิ่งผ่านนี่ต้อง ติดเนี่ยติดประจำเลยนะ อันนี้หลายปีแล้วเราเพิ่งมารื้อฟื้น ความชำนาญอีกทีนึงนะ รื้อฟื้นความทรงจำ ที่ ตอนนี้เป็น West เป็น West Africa มีการ ปล้นการจี้กันอยู่แถวนี้นะ สำหรับเรือ เดี๋ยวจะรอขึ้น ชั้นที่สองเลยนะลูปที่สองข้างบนเนี่ย เราจะ เข้าไปในท่าอาจจะต้องได้รื้อฮะ ก่อนจะเข้าท่าก็จะมีพวกกาดนะขึ้นมาอยู่ที่เรือแล้วนะ 4-5 คนนะ อยู่ในท่ากับเราเลยฮะ เขา เรือคุ้มกันข้างนอกอีกครับเอสคอร์ตข้างนอกอีก ถ้าเรือเรา วิ่งเข้าไปก็จะมีเรือประกบนะครับค่อนข้างจะอันตรายอยู่เขาบอกนะ เรือคุ้มกัน ถ้าเกิดเราไม่มี กำหนดการว่าจะเข้าเราก็จะทิ้งสมออยู่ลอยลำอยู่ข้างนอกไกลๆนะไกลๆฝั่งอะ เวลาวิ่งเข้าไปก็จะมีเรือ ประกบเขาบอกงั้นนะ น่านน้ำ ประเทศไนจีเรีย หีบเพลงนะหีบเพลง Razor wire นะ ไม่รู้จะกันได้แค่ไหนนะ ครับ ก็เป็นมาตรการ พื้นฐานนะ สำหรับเขตที่มีความเสี่ยงในการ ปล้นจี้ โจรสลัดนี่นะครับก็มาตรการเราก็ คงจะทำได้แค่นี้แหละนะ สำหรับคนเรือของเรา กลางคืนก็จะมีการเข้าเวรเนี่ย lookout ครับก็จะจัดทีมมา เข้าเวรบนสะพานกาบเรือ มันจะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วนะ จะเว้น ท้ายระวางหนึ่งใช้ลูปเดียวนะ เผื่อได้รับทัก รับอะไรนะ ฝั่งโน้นก็ติดเสร็จแล้ว เสร็จจากช่วงบ่ายแล้วช่วงบ่ายเราก็จะทำการ test cargo grab กันนะ เตรียมความพร้อมครับเผื่อ โชคร้ายเราอาจจะได้ใช้แกบเรือนะ <laughs> เช้านี้ก็ติดลวดหนามกัน ข้างบนนี่บนเด็กนี่ ถ้าเหลือนะเราก็จะติดให้รอบตรงนี้นะ ท้ายลำ เรือเราก็ยาวประมาณ198 เมตรนะสองข้างก็ ตกก็จะประมาณ 400 กว่าเมตรนะทั้งหมดซ้ายขวา ทะเลก็ มีพวก พืชใต้น้ำครับ ข้างล่างน่าจะปั่นป่วนน่าดูนะพวก สาหร่ายพวกอะไรมันขึ้นมาข้างบนนะฮะเมื่อวานนี้เต็มเลยนะ แบบนี้ก็ ไม่น่าจะลึกเท่าไหร่ครับดูแล้ว เรือเราจะถึงวันที่ 20แล้ว ที่ ลากอสนะ ข้างหน้าเรามีกลุ่มฝนอยู่ ด้านขวามือของเรา